อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูไมค์ลอยนะครับของ ค่ายนี้นะครับ DE Acoustic นะครับ รุ่น KV-5000 นะครับ อันนี้จะเป็นไมค์ลอยราคาอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ก็ราคาเดี๋ยวติดต่อทางร้านอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นไมค์ลอยตัวที่น่าใช้นะครับ เสียงโอเคเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยในราคานี้นะครับ ตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวจะให้ดูตัวไมค์นะครับ ประมาณนี้นะครับ มีกันกลิ้งให้ด้วยนะครับ แถมให้ด้วย ฐานก็จะหมุนประมาณนี้นะครับใส่ฐานประมาณนี้แล้วก็จะมีฝา เอ สองก้อนนะครับฐาน เอ สองก้อนก็จะมีปุ่มล็อกปุ่มกด ในการ control ตัวลูกไมค์ลูกนะครับ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ใช้ตรงนี้ครับ เราจะใช้ในส่วนของตัว ในการ sync เป็นหลักมากกว่านะครับ ประมาณนี้ มันจะมีลูกเล่นอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ผมไม่ไม่ไม่ลงรายละเอียดแล้วกันครับ ก็ อันนี้ ทีนี้ปุ่มเปิดปิดหลายคนจะหาไม่เจอนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นอินฟราเรดด้านนี้จะเป็นเปิดปิดนะครับ เวลาเปิดปิดนะเราให้ให้เรากดตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นปิดหรือกดตรงกลางก็ได้ครับ เดี๋ยวมันมันสวิตช์มันจะ อ่าเปิดปิดเองนะครับ คือสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้ครับ หลายคนนึกว่าเป็นแค่กระจกนะครับ เป็นสวิตช์ด้วยนะครับ เวลากดก็ระวังนิดนึงนะครับ อ่า เปิดนะครับ กดแช่ไว้ก็จะเปิดนะครับ ประมาณนี้ อ่าสำหรับลูกไมค์ก็ประมาณนี้ หน้าจอผมไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ อ่า ตอนนี้โลแบตนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมปิดตัวนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้จะให้ดูหน้าจอนะครับ ก็ ด้านนี้นะครับก็จะมี volume นะครับ ตอนนี้เขาตั้งไว้ที่ สิบสองนาฬิกาหรือเที่ยงนะครับ สำหรับ volume นะครับ อ่าถัดถัดมาตรงนี้ก็จะมีปุ่มขึ้นลงนะครับ up down ครับแล้วก็มีปุ่มเซตนะครับ ทีนี้เวลาเราจะเลือกความถี่เราก็กดนะครับเลือกเลื่อนเลยนะครับ ตัวนี้อ่ามันไม่มี auto scan นะครับ แต่ว่ามันสามารถสแกนแบบ กดค้างแล้ววิ่งวิ่งสแกนหาได้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ก็กดลงนะครับ เลือกความถี่ที่เราต้องการ นะครับ พอเสร็จแล้วอยากได้ความถี่ไหนเราก็กดเซตนะครับ อ่าสมมติผมจะ sync กับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไมค์อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่าตัวนี้แบตเต็มนะครับ ตอนนี้ตัวนี้มันอยู่แปด แต่มันเป็นของฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาจูนเข้าฝั่งนี้ เรากดเซตนะครับ ปึ้งทีหนึ่งนะครับ มันจะกระพริบอย่างนี้ ให้เราตรงนี้ อ่าไปหรือยังครับ มันเป็นของฝั่งนั้นทำไมนะครับ กดเซต อ่ามันจะมาฝั่งนี้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ลูกไมค์ แปดศูนย์สาม sync ง่ายมากนะครับ ตัวนี้คือกดเซตแล้วก็เอาไมค์มาจ่อ ก็คือเอาเอาตรงนี้นะครับ มาจ่อตรงนี้ นะครับ มันก็จะ sync สัญญาณเลย เช็คเช็คเห็นไหมครับ ตัวนี้ อาร์ เอฟ ก็คือสัญญาณเวลามันมันจับคู่ได้จะขึ้น อาร์ เอฟ นะครับ ส่วน ดี วี ก็คือเป็น Audio นะครับ เกี่ยวกับสัญญาณเสียงนะครับ อันนี้ก็โชว์แบตนะครับ โชว์แบต อันนี้ก็จะโชว์ความถี่ที่ใช้งาน ทีนี้มันจะมีวิธีล็อกนะครับ ให้เรากดเซตค้างแล้วก็กดปุ่มขึ้นไว้นะครับ ค้างไว้ มันจะมันจะขึ้น lock on อ่า lock on นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ามันจะขึ้น lock on อ่าหน้าจอจะโดนล็อกแล้ว อ่าจะเลื่อนไม่ได้นะครับจะเลื่อนไม่ได้อ่าอันนี้คือ lock on lock off ก็คือกดเหมือนเดิมนะครับหนึ่งสองสามสี่อ่า lock off มันก็จะกดหน้าเครื่องได้นะครับอันนี้คือ ล็อกหน้าจอนะครับเดี๋ยวผมจะลอง sync ตัวนี้ตัวหนึ่ง แต่แบตมันอ่อนไม่รู้ว่าจะ sync ได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูครับ อ่ะมาแล้วครับ อ่ะ sync ไวมากนะครับ เช็คเช็คเช็คอ่ะเห็นไหมครับมันบอกแบต low อันนี้ก็แบต low เหมือนกันนะครับมันจะบอกแบตนะครับอันนี้คือข้อดีของมันนะครับบอกแบต low ด้วย อ่าสมมติ ถ่านหรือไมลอยมันหมดนะครับแบตแบตเตอรี่มันหมดมันก็จะโชว์หน้าเครื่องเราก็จะเห็นว่าหมดนะครับ ตัวนี้ก็แบตเต็มก็คือมันก็จะโชว์นะครับตัวนี้นะครับ เสียงก็ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงเช็คเช็คอ่าครับ
เช็คเช็คสวัสดีครับเสียงก็ประมาณนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับการปรับ mix ด้วยนะอันนี้ผมไม่ได้ใช้เสาอากาศนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ในส่วนของโทนเสียงนะครับก็ประมาณนี้ โอเคสำหรับ DE Acoustic นะครับ KV ห้าพัน ก็เสียงประมาณนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้ส่วนระยะนี้ก็ ก็พอสมควรนะครับ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็เดี๋ยวทักเข้ามาที่เพจร้านอีกทีแล้วกันครับ โอเคครับสำหรับไมค์เจ้า KV ห้าพัน ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ